ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สิทธิพิเศษสำหรับบัตรกสิกรไทยให้คุณลุ้นแพ็กเกจตั๋วเครื่องบินพร้อมห้องพักสุดเก๋จากธนาคารกสิกรไทย เรือสำราญ Superstar Virgo จาก Star Cruise
ที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย
ตอนนี้ฮะเราอยู่ที่ ท่าเรือของจีนอยู่นะครับ มาถึงจีนทั้งทีเราต้องลงไปเที่ยวนะว่าที่นี่มีที่ไหนเที่ยวตามผมลงไปเที่ยวก่อนนะครับ เมื่อคืนเนี่ยเรานอนบนเรือแต่เรายังเรือยังไม่ออก จะออกคืนนี้ประมาณเกือบเที่ยงคืน วันนี้เราก็เลยจะลองออกไปเที่ยวข้างนอกดูครับ เรียกว่าชอฮะ แล้วก็ตอนนี้ฮะลงมาเหยียบแผ่นดินจีนอีกเหมือนเดิม ข้างๆนี่คือเรือ Superstar Virgo ตัวย่อคือ SSV นะครับ ตอนนี้เราได้เห็นหัวเรืออย่างชัดเจนแล้วครับ ยังไงก็ตามฮะเรามาถึงหนานชาแล้ว จะพาไปเที่ยวครับว่าที่นี่มีจุดท่องเที่ยวอะไรบ้างครับ ตามมานะครับ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบ
ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดปลาของหนานชาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวจีนที่นี่เขามีการจับ ทำการประมงฮะแล้วก็เอาพวกปลาพวกอะไรสัตว์ทะเลต่างๆเนี่ยมาขายกันเดี๋ยวเราไปชมวิถีชีวิตของเขาที่นี่ฮะแน่นอนครับการมาเที่ยว Star Cruise ข้อดีของเขาก็คือว่าเราสามารถที่จะแวะเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ได้ด้วยครับ จีนเนี่ยเป็นยังไงฮะ เขามีของ อย่างนี้พวกลูกเดือยแห้ง อันนี้เป็นเม็ดบัวแห้ง
ราคาพอๆกับเมืองไทย
ราคาใกล้เคียงกับเมืองไทยเลย ลำไยแห้งก็มี ใช่ ก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดให้ดีกว่านี้นะ ต้องมาแบบตอนเช้าๆเลยเช้ามืดครับแต่เนื่องจากว่าเรือเราเนี่ยเรามีกิจกรรมบนเรือตั้งแต่ตอนเช้าแล้วใช่ไหมตอนนี้ออกมาตอนเที่ยง แล้วก็แวะมาเที่ยวตามตลาดต่างๆของเขาตามหัวเมืองที่เรือไปจอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามครับ มันก็จะมีแหล่งท่องเที่ยว เราก็จะซื้อพวก เขาเรียกอะไรแหล่งท่องเที่ยวหรือซื้อชอ การซื้อชอคือการซื้อไกด์เที่ยวต่างๆเนี่ยเรือเขาจะมีการโคกับการท่องเที่ยวหรือบริษัทท่องเที่ยวท้องถิ่นครับพานักท่องเที่ยวเนี่ยลงมาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศบ้างใช่ไหมให้อยู่บนเรือมาแล้วมาถึงประเทศไหนก็ต้องเที่ยวบ้างนะฮะ ให้รู้กันว่ามาถึงที่เมืองเนี้ยฮะอันนี้ก็เป็นเมืองกวางเจาเนี่ยเป็น เมืองที่ถือได้ว่ากินได้ทุกอย่างครับเขาเรียกว่าสวรรค์ของนักกินนักทานนักเปิดพิสดารมาที่กวางเจานี้เลยฮะพูดกันว่าบนฟ้าคือเครื่องบินที่กินไม่ได้บนดินนะฮะ เท่านั้นที่กินไม่ได้ทุกอย่างกินได้หมดดังนั้นที่นี่ครับเขาเลยเรียกว่าอยากหาของแปลกๆอย่างเช่น สมองลิง เข้าไปที่ร้านภัตตาคารนะลิงเป็นๆน่ะเอามาจับบนโต๊ะ ป๊อกหัวเนี่ยเปิดสมองมันยังตุบตุบตุบกินเขาตะเกียบคีบกินสดเลย ทรมานเนาะแต่ว่าเขาเป็นวิถีของที่นี่เขากินกันแบบนี้ครับ นี่แหละเป็นอะไรที่แบบว่า Amazing จริงๆโลกใบนี้มาพิกัดของเมืองจีนนี่ก็ถือได้ว่าเป็น เมืองที่ทำให้เราเห็นแล้วจะต้องร้อง อย่างนี้เลยเหรอจริงๆครับ มาถึงตรงนี้ฮะเราก็ได้เห็นวิถีของเขาครับนี่คือเรือประมงของท้องถิ่นเขาเลยจอดเรียงรายกันเป็นตับเลยครับก็ไปจับพวกกุ้งหอยปูปลามานั่นแหละฮะแล้วก็มาขายทีนี้ก็จะมีพวกพ่อค้าร้านค้าต่างเข้ามารับซื้อบางก็เอาปลาสดเนี่ยไปตากแห้งนะแล้วก็มาขายเป็นอีกเมนูหนึ่งเพราะว่าบางอย่างนี่เขาไม่มีตู้เย็นหรือตู้แช่ใช่ไหมครับเขาก็ทำเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอาหารที่แบบมันเก็บไว้ได้นานๆแบบเก็บไว้แห้งๆได้นะหมักเกลือบ้างอะไรเงี้ยครับ นั่นน่ะหน้าตาเรือของเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ละถิ่นนะแต่ละประเทศหน้าตาเรือประมงก็จะไม่เหมือนกันเรือของไทยก็เป็นอีกแบบหนึ่งของจีนก็อีกแบบหนึ่งของฝรั่งมังค่าแถวนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะจริงๆ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย
เดี๋ยวเป็นปูกล้ามดาบอ่ะ สีสวยมากเลย กล้ามเขาสีส้มนะกล้ามโตโต พอมาโบนี้ครับ นึกถึงจิ้งจกครับจิ้งจกสีดำดำน้ำได้เหมือนจิ้งจกน้ำหรือตัวสลามันเดอร์เลยแต่ผมไม่รู้ที่นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรครับเห็นแล้วก็แปลกดีตัวนี้อู้ตรงท้องมันมีสีเนาะแล้วตรงหางมันนะคล้ายๆพาย มันสามารถ พัด อยู่ใต้น้ำมันจะได้แบบว่ายน้ำไปข้างหน้าได้ไง เนี่ยดูสังเกตหางแล้วตัวมันตัวเป็นสีดำเคยเห็นแต่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะตัวสลามันเดอร์ อันนี้ก็ได้พุทราแดดเดียวมาถุงหนึ่งครับ ดีมากๆหอมโอกลิ่น เหมือนยาจีนเลยนะแต่เขาว่าทานแล้วเนี่ย ดีมากๆสำหรับสาวๆทั้งหลายกินแล้วเลือดลมดีครับ หวาน แต่กลิ่นแรงกลิ่นพุทราครับ เวลาที่แบบกินพวกแปะก๊วยกินขนมต่างๆขนมไทยบางทีเขาก็ใส่พวกนี้ใช่ไหม นิ่ม กรอบผิวมันน่ะ อันนี้ของจริงของแท้เลยฮะ เมื่อกี้พุทราใช่ไหมเป็นของผู้หญิงผมจะไปหาของดีสำหรับคุณผู้ชายครับกินแล้วปึงปังเลยอ่ะ เฮ้ยตรงร้านนี้นี่ เพียบเลย เนี่ยซีฮอสมาน้ำฮะมาน้ำแห้งก็เป็นสมุนไพรจีนครับเขาบอกกินแล้ว ปึงปังกระชุ่มกระชวยคุณผู้ชายทั้งหลายที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงทานเข้าไปครับก็จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับเมืองจีนบอกแล้วมีทุกอย่างเจ๋งๆจ้า โอ้โหร้านนี้ ขายปลาดาวด้วยครับบอกแล้วที่นี่ฮะกวางเจากินได้ทุกอย่างเมื่อกี้บอกฟ้ากับบกใช่ไหมในทะเลในน้ำกินไม่ได้อย่างเดียวคือเรือดำน้ำฮะหลังนั้นปลาดงปลาดาวเขากินหมดแล้วฮะพวกนี้เก่งมากๆครับเจอถุงนี้นี่ผมเห็นแล้วผมอึ้งเลยนะคิดเหมือนผมป่ะเหมือนอะไร นะหัวกลมๆหางยาวๆนะที่แบบมีเป็นพันล้านตัววิ่งทีเดียวน่ะ ผมไม่ได้ทะลึ่งนะคุณผู้ชมแต่ดูเอาแล้วกัน คิดเหมือนกันป่ะ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไป
ผมเจออุปกรณ์อย่างหนึ่งครับที่เป็นสัญชาติจีนแล้วนี่ก็คือที่ปอกสับปะรด แหลม ใช้วิธีแซะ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 ดูพี่ก็ทำ มีทุกอย่างจริงๆฮะปิงทะเลหนอนดักแด้นี่มันน่าจะเป็นแมงเนียง นะเขาไปคั่วกินน่ะ เห็นไหม ปลา วัตถุดิบจากทะเลหอย ออกโตปุสปลาหมึก ตัวใหญ่มาก มันดูดดุบๆเลย ดูดิ มันดูดตุ๊บเลยเมื่อกี้นี้ อุ้ย ไม่กล้าเล่นเนอะเดี๋ยวมันดึงแล้วมันติดมือขึ้นมาแล้วมันจะ พันมือเลยนะพวกนี้มันหนึบมากแล้วดูหอยนู่นเนี่ย ชูงวงออกมากันเต็มเลยเหมือนหอยงวงช้างที่เมืองไทยอ่ะ อันนี้ก็เป็นปูท้องถิ่นผมไม่รู้เขาเรียกชื่อว่าอะไรหรอก นะมาเที่ยว ตลาดเนี่ยทำให้เราได้เห็นวิถีของชาวท้องถิ่นที่นี่ได้เยอะมากๆครับก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้ลงมาจากเรือนะฮะไม่กี่ชั่วโมงแต่ก็ได้เห็นวิถีซึ่งถือว่าได้ประสบการณ์ชีวิตได้ด้วยกับการเดินทางแบบเรือ Star Cruise ครับ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย